สวัสดีครับพี่น้อง FC ของอาจารย์นันท์ที่เคารพทุกท่าน อันนี้เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนกนะพี่น้องครับกรุบรมธาตุ นำมาเป็น ของขวัญปีใหม่นะครับที่จะถึงนี้สำหรับ FC นะฮะ สวยมากๆนะพี่น้องที่เคารพนะฮะสมบูรณ์มากเลย นี่ครับ สีจะออกเป็นสีไพลแห้งนะฮะสมบูรณ์มากด้านหลังจะเป็นหลังแบบ กระดานเปลือกไม้หน่อยๆนะฮะ นี่ครับ สวยงามเหลือเกินนะพี่น้องดูภาพรวมก่อนนะ นี่ครับให้เห็นทุกมุมเลย นี่ ชัดมากนะครับกล้องก็ชัดมากเลย เรามาดูพุทธศิลป์ครับพุทธศิลป์พระซุ้มกอกรุบรมธาตุ คิ้ววงนี้ท่านเห็นไหมครับคิ้วจะเป็นคิ้วซ้อนเห็นไหมครับจะเป็นคิ้วซ้อนขีดซ้อนนี่ครับ สำคัญมากครับนี่ครับสำคัญนะฮะ ลักษณะของลายกนกนะครับ เส้นซุ้ม กอไก่ฝั่งนี้จะหนาฝั่งนี้จะ ไม่หนาเห็นไหมครับฝั่งนี้จะหนา นะฮะ ลักษณะลายกนกข้างๆ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ คล้ายๆเลขหนึ่งไทยอันนี้คล้ายๆง่ามหนังสติ๊กนะครับ อันนี้คล้ายๆพระจันทร์เสี้ยวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นขีดขีดขีดนะครับ ขีดมันจะถึงบริเวณนี้ นะครับ พอมาถึงบริเวณนี้ขีดก็จะแยกออกเป็นง่ามนะครับเป็นลักษณะง่ามแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะถ้าเราดูก็จะคล้ายๆตัว S งองออย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นตัว S นะครับ องค์พระจะเป็นลักษณะของศิลปะเขมรบายนเลยนะครับใบหน้าจมูกโตหน้าเกรงขาม นะครับ ลักษณะของ ใบหูจะเป็นแบบบายสีนะครับนี่ทิ้งลงมาทิ้งลงมานะครับแต่ว่าหูสองข้างจะไม่เท่ากัน ฝั่งขวาจะ สูงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ มีลักษณะของ ร่องนะครับร่องหน้าผากนะครับชัดเจนนะครับดวงตาชัดจมูกปากนะครับชัดเจน สังกตินะครับ ชัดเจนเป็นร่องนะครับนี่ครับเป็นลักษณะของการห่มคลุมหรือห่มรองนะครับนี่ครับห่มคลุม วางมือแบบสมาธินะครับนี่ครับ นั่งสมาธิแบบเท้าขวาทับเท้าซ้ายปรากฏฝ่าเท้าแล้วก็มีลักษณะกำไลข้อเท้านะฮะ อยู่บนฐานบัวเล็บช้าง5เม็ดนะครับ นี่ครับ ฐานบัวเล็บช้าง5เม็ด ผิวพรรณเดิมๆนะครับคราบกรุเดิมๆเลยองค์นี้นะฮะ สวยมากๆนะครับเป็นหนึ่งในพระเบญจภาคีนี่ครับ ผิวพรรณเดิมๆมากๆเลยนะฮะ นี่ครับ นี่โอ้โหที่สุดนะครับองค์นี้ ใครชอบใครศรัทธานะครับใครอยากได้จริงๆนะครับก็ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับ FC ตัวจริงเสียงจริงนะครับ สนใจก็ปิดก่อนได้ก่อนนะครับผม